สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆ มาพบกับครูเล็กอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูเล็กจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งต่างๆ รอบตัวเด็กค่ะเด็กๆ คนไหนพร้อมแล้ว ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ เด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆ มาเรียนรู้กันเลยนะคะ ลากเส้นโยงภาพวัสดุธรรมชาติกับภาพการละเล่นให้สัมพันธ์กัน ก่อนอื่นให้เด็กๆ เตรียมดินสอนะคะ และให้เด็กๆ สังเกตภาพฝั่งซ้ายมือของเราและฝั่งขวามือของเรานะคะ เด็กๆ ภาพที่หนึ่งของเราเป็นภาพต้นมะพร้าวค่ะ แล้วให้เรามาดูฝั่งขวามือนะคะ ให้เด็กๆ สังเกตการละเล่นที่สัมพันธ์กับภาพที่หนึ่งก็คือต้นมะพร้าว ภาพแรกเด็กคนนี้กำลังขี่ม้าก้านกล้วยอยู่ ไม่ใช่นะคะเด็กๆ ภาพที่สองเด็กคนนี้กำลังวิ่งเล่นว่าวอยู่ ไม่ใช่นะคะเด็กๆ ภาพที่สามคือเด็กกำลังเดินกะลาค่ะ เป็นเกี่ยวกับต้นมะพร้าวนะคะ ให้เด็กๆ โยงภาพไปหากันได้เลยค่ะ ค่ะ ต่อไปเราไปดูภาพที่สองกันนะคะ ภาพที่สองคือภาพต้นกล้วยค่ะเด็กๆ แล้วเราก็ไปสังเกตฝั่งขวามือของเรานะคะ ว่าการละเล่นสัมพันธ์กันหรือเปล่านะคะ ภาพที่หนึ่งเด็กผู้ชายคนนี้กำลังขี่ม้าก้านกล้วย ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ สัมพันธ์กันนะคะ ให้เด็กๆ โยงภาพไปหาต้นกล้วยเลยค่ะ และภาพสุดท้ายภาพที่สามนะคะ เป็นต้นไผ่นะคะ ให้เด็กๆ มาดูฝั่งขวามือของเราเหมือนเดิมค่ะ ซึ่งภาพที่สองก็คือ เด็กกำลังวิ่งเล่นว่าวอยู่นั่นเองนะคะ เป็นภาพการละเล่นเกี่ยวกับใช้วัสดุของไม้ไผ่ค่ะ ให้โยงไปหากันเลยค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ เสร็จแล้วนะคะ ค่ะเด็กๆ กิจกรรมเราก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ วันนี้ครูเล็กลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ